สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับคลิปนี้จะนำเสนอบทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์ผ่าน Facebook ไว้นะครับซึ่งเป็นตอนที่2ของบทความที่ชื่อว่า เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับและแล้วช่วงเวลาของการแก้แค้นก็มาถึงเมื่อรุ่นน้องคนนั้นเกิดนึกอยากจะปั้นมังกรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง และเพื่อจะได้เอาไว้ประดับตกแต่ง บริเวณพื้นที่ของสวนหย่อม โดยที่รุ่นน้องคนนี้ อาจจะลืมนึกในเรื่องที่ว่าได้ทำสิ่ง นี้ขึ้นภายในบริเวณเขตพื้นที่ของโรงเรียน ฝ่ายครูน้อยใหญ่ที่เดินผ่านไปมาบริเวณนั้น ต่างก็พูดชมเชยไม่ขาดปากว่าสวยงามดี ไม่เห็นมีใครสักคนจะออกปากทักท้วงแต่อย่างใด แม้แต่เพื่อนของผมที่ผูกจิตอาฆาตเจ้ารุ่นน้องคนนี้ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องดังกล่าวจนกระทั่งรุ่นน้องคนนั้นได้ลงมือปั้นรูปมังกรจนเกือบจะแล้วเสร็จ แล้วจู่ๆเจ้าเพื่อนผมคนนี้ ก็ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ ว่ารุ่นน้องได้อุตริทำเรื่องเช่นนี้ภายในพื้นที่ของโรงเรียน ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิด กฎบางข้อที่ทางโรงเรียนได้ตั้งขึ้น โดยที่มีเพื่อนๆ ที่เป็น FC และสมาชิกชมรมของเขาจำนวนหนึ่งได้รับมุกชูมือสนับสนุนข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็เลยทำให้คุณครูพลันฉุกคิดขึ้นได้ มันมีกฎข้อนี้บรรจุอยู่ในข้อบังคับของโรงเรียนจริงๆเสียด้วย เมื่อเรื่องราวได้เลยเถิดมาถึงขั้นนี้ แม้ว่าทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดายเพราะเป็นรูปปั้นที่สุดแสนจะวิจิตร งดงามตระการตาที่ถูกปั้นขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจ จากของรุ่นน้องคนนั้นซึ่งต่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดความสบายตาสบายใจ นอกเสียจากกลุ่มนักเรียนที่จิตใจมืดบอดจำนวนหนึ่งและที่สำคัญก็คือเขาได้ ตั้งใจจะส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ก็ถูกขัดขวางจากรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกัน ที่ได้สวมหน้ากากนักบุญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาแต่จิตใจ กลับคุกรุ่น ไปด้วยความอาฆาตพยาบาทอย่างแรงกล้า บทความจากคุณโซดาน้ำซึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ซึ่งมีข้อความที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องลุงพลนะครับซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ก่อนที่จะคิดคบหากับใครสักคนหนึ่งผมเคยคิดนึกตั้งคำถามกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่าผมจะทราบได้อย่างไรว่าภายใต้หน้ากากที่เขาผู้นั้นได้สวมใส่อยู่จะดูสวยงามเหมือนกับที่ผมกำลังมองเห็นอยู่นี่หรือไม่ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้รับคำตอบโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปหาคำตอบจากที่ไหน เพียงแค่ปล่อยให้กาลเวลา ดำเนินไปตามธรรมชาติของมันสักระยะหนึ่งเขาผู้นั้นก็จะ ค่อยๆเอามือแง้มหน้ากากที่สวมใส่อยู่ออกมาทีละนิด จนกระทั่งเปิดเผย ให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาในที่สุด เช่นเดียวกันกับเพื่อนสมัยเรียนของผมคนหนึ่ง ที่ต้องถือว่าเป็นผู้ที่มีหน้ามีตาในโรงเรียนคนหนึ่งเลยทีเดียว และนับว่าเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีงาม ในด้านของการเป็นจิตอาสาโดยที่เขาเป็นผู้ก่อตั้ง ชมรม ที่ตั้งชื่อ เสียยาวเหยียดว่าชมรมเพื่อการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่โดนเพื่อนๆรังแก ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจกับชื่อเต็มๆของชมรมนี้เท่าใดนัก เอาเป็นว่าเป็นชมรมที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนก็แล้วกัน จากบทเรียนที่ผมเคยมองคนผิดพลาดเมื่อครั้งอดีตทำให้ผม ยังไม่ปักใจเชื่อกับภาพลักษณ์ของเพื่อนผู้นี้เท่าใดนักแต่ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมองเพื่อนผู้นี้ในแง่ลบเนื่องจากว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ผมหรือใครๆต้องเดือดร้อนซึ่งหากจะว่าไปตามจริงแล้วเจตนาของเขาก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีงามเสียด้วยซ้ำ ที่มีการตั้งชมรมที่คิดจะ ให้ความช่วยเหลือ เพื่อนนักเรียนด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะได้รับการอนุโมทนาสาธุเสียมากกว่า จนกระทั่งกาลเวลาได้ล่วงเลยมาสักระยะหนึ่งผมก็เริ่มมองเห็นความผิดปกติทางด้านจิตใจของเพื่อนผู้นี้เพราะมันส่อให้เห็นถึงความอาฆาตพยาบาทที่รุนแรงมากซึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่คนปกติธรรมดาจะลอกเลียนแบบกันได้ง่ายๆจากการที่เขาเคยกล่าวหาเพื่อนรุ่นน้องในโรงเรียนคนหนึ่ง ว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าลูกแมวของญาติตัวเอง โดยการที่เขาได้ป่าวประกาศให้เพื่อนๆในโรงเรียนได้รู้ทั่วกัน เขาก็เลยถูกรุ่นน้องคนนั้นนำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ ซึ่งก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและดำเนินการกันอยู่ และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ผูกใจอาฆาตพยาบาทรุ่นน้องคนนั้นมาโดยตลอด จากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ บรรยากาศงานกาชาดเมื่อวานนี้ครับ ทุกคนลุงพลป้าแตน และชาวบ้านกกอกบางส่วน และทีมงานยูทูบเบอร์เดินแบบ และได้ร่วมทำบุญกับงานกาชาดด้วยนะครับ คนที่อิจฉาจะด่าตลอด ฮ่าฮ่าฮ่าย้อนแย้งตรงที่บอกว่าไม่เคยอิจฉาแต่ด่าเขา ฮ่าฮ่าฮ่าหมู่บ้านเล็กๆทำให้คนเกือบทั่วโลกและอยู่ต่างประเทศได้รู้จักจังหวัดมุกดาหารมากขึ้น ผมยัง ตังหงิดใจอยู่กับ พวกยังอยู่ในโลกไดโนเสาร์บอกว่างานการเขาไม่ทำแล้วที่ทำ YouTube บ้านผมเรียกทำมาหากินนะครับ รายได้ บางคนน่ะดีกว่าคนจบปริญญาเอกอีกนะครับ ออกมาจากในกะลาได้แล้วนะครับ ป้าป้าลุงลุงตาตาที่ด่าเขาไม่ทำงานน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับประเด็นของลุงอนะครับ ผมเคยเห็นลุงอโดนศาลฟ้องแต่รอดไปหมิ่นศาลเพราะมีคุณงามความดีโพสต์ต่างๆผมก็จะทำแบบนี้แหละครับโพสต์ขอโทษและก็มีการสร้างภาพช่วยเหลือสังคมเยอะแยะสำหรับใครไม่รู้จักแยกแยะนะครับ งานเขาเชิญไปทุกคนนะครับตอนนี้น่ะเรื่องการฟ้องร้องต่างๆยังไม่มีใครผิดนะครับเพราะศาล ยังไม่ตัดสินคดีที่โดนฟ้อง คนที่จะมีคดีมีข้อหาก็ต่อเมื่อศาลตัดสินนะจ๊ะแยกแยะเรื่องคดีน้องผลไม้ ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่านะครับ ศาลยังไม่ตัดสินใครผิดใครถูก แยกแยะด้วยนะครับ อย่าเอาเข้ามาเกี่ยวกันใคร ที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จและโดนสอบปากคำ2 ครั้งขึ้นไปก็เป็นผู้ต้องสงสัย ของเจ้าหน้าที่นะครับ แต่หลายคนโดนสอบปากคำหลายครั้งแต่ ไม่ดังไม่มี YouTube ไปตามถ่ายคนเลยไม่รู้แบบพี่ดอนเห็นไหม คนจริงไม่กลับคำให้การก็โดนสอบปากคำเพียงครั้งเดียวที่สภ.กกตูมไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จนะครับ เพราะก็เป็นพยานและผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตำรวจไว้ใจเขาไม่กลับคำให้การ ช่วงนี้รู้สึกว่าลุงอน่ะพูดถึงจักรีบ่อยในโพสต์และไลฟ์สด ตั้งแต่เพจทนายตั้มบินชั่วคราวสงสัยหลงรักเด็กน้อยคนนี้แหละใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่ารู้ยันผมชอบเล่นเป็ดเหลืองฮ่าฮ่าฮ่า ผมขำตรงที่ พูดจักรีน้องรักอะไรครับเนี่ยคุณเป็นรุ่นเดียวกับ ลุงผมแล้วนะครับ หลานรักสิถึงจะดูดีเรียกอย่างกับรุ่นน้องผมนี่รุ่นหลานแล้วนะครับฮ่าฮ่าฮ่ารอศาลตัดสินดีกว่านะครับจะด่าใครให้ศาลท่านทำงานดีกว่าใครผิดถูกมันอยู่ที่ศาลผบ.ตร.ยังไม่กล้ากล่าวหาใครเลยนะครับสตินะครับ ขอบคุณข้อความจากจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนภายในจอครับ